สวัสดีจ้า มื้อนี้นุชสิมาตำบักยอใส่กล้วยสู่กินพี่น้อง ขั้นตอนแรกนุชก็ใส่บักพริกแห้งลงไปตำจ้า ตำก็แล้วแต่ผู้มักเผ็ดน้อยเผ็ดหลายนะจ้า บักพริกแห้งก็สิมีความเผ็ดอยู่แล้ว นุชก็ใส่หลายเติบจ้ะ มักอยากกินเผ็ดๆนะจ้า ก็ใส่ก็ตำ ตำแล้วแต่ผู้มักแหลกหลายแหลกน้อยเนาะ แต่ว่าสำหรับนุชเนี่ย หยาบๆ หยาบๆกำลังดีเนาะ แล้วนุชก็สิใส่บักยม ใส่บักยมลงไปตำ ตำแฮงก็บ่ได้พี่น้อง มันเด่นเข้าตา มันกระเด็นเข้าตา แล้วก็ครกก็มื่น ครกมื่น แล้วก็ต้องค่อยๆตำเนาะ บักยมก็บักยมหน้าบ้านพี่น้อง หน่วยใหญ่ๆเนาะ โอ้ย เหลียวเห็นบักยมสิตำหยังกินดีน้อ ว่าสิตำบักยมกะ บ่เหลียวไปเห็นบักยอบัดทีเนี้ย อ้าว ได้การละทีเนี้ย กล้วยดิบก็มี บักยมก็มี บักยอก็มี ตำแล้วบัดทีเนี้ย โอ้ย มักหลายพี่น้อง พากย์ไปกะน้ำลายแตกไป หลังจากนั้นนุชก็สิใส่นี่ล่ะ กล้วยดิบ นุชสับไว้แล้ว กล้วยดิบกับบักยอนี่นุชสับใส่กันไว้แล้ว แล้วก็สิมีบักเขือคืน บักเขือคืนก็เก็บมาแต่นา แล้วก็นี่เลย มะขามเปียก ตำยั่วเข้ากัน โอ้ย ตำไปก็น้ำลายแตกไป ด้วยความที่ว่าอยากกินนะ คิดอยากกิน แฮ่งพอได้มาตำมันน้ำลายแตกพี่น้อง <laughs> อยากกินหลาย ก็ตำไปยั่วไป มันง่ายๆ เฮ็ดบ่ยากเลยจ้า ว่าแต่เรามีวัตถุดิบเนาะ แฮ่งอยู่กับนำบ้านเราเนาะ แฮ่งเฮ็ดง่าย แฮ่งหาเฮ็ดง่าย วัตถุดิบพวกนี้มันมีอยู่กับบ้านๆเราอยู่แล้วพี่น้อง นุชก็สิใส่บักยมลงไปอีก ใส่บักยมลงไป เพราะว่าตอนใส่ไปขั้นตอนแรกน่ะ มันบ่ค่อยแหลก ครกมันมื่น แล้วบัดนี้พอมันเป็นน้ำแล้วมันกระเด็นใส่ตา นี่ล่ะ ตำไป ยั่วไปใส่กัน อันนี้ก็ปลาแดกต่อน เปื่อยดีดี เปื่อยดีดี แล้วก็แซ่บ นัว โหน่ง หอมพี่น้อง แม่นผู้ใดเป็นคือกันบ่จ้า คันยามตำ ตำแบบเนี้ย มักใส่ปลาแดกแบบนี่แหม ปลาแดกต่อนนี่แหม บ่มักปลาแดกที่ว่าปรุงสำเร็จ นุชก็สิใส่น้ำตาล น้ำตาลกับชูรสลงไป แล้วก็น้ำปลา แล้วก็ไปยั่ว โอ้ย ยั่วให้บักขามมันออกมาพี่น้อง ให้มันส้มฝาดเนาะ โอ้ย นุชมักหลาย เมนูนี้บ่ได้กินหลายปีแล้ว วันนี้ก็สิมาพาพี่พาน้องตำกินน่ะนะจ้า มักรสใดก็แล้วแต่ไผแต่มันเนาะจ้า แต่ว่าหลังจากนุชตัดคลิปนี้ไป นุชก็เติมน้ำตาลเนาะ เพราะว่านุชซิมแล้วนุชว่ามันขาดน้ำตาลพี่น้อง แซ่บๆจ้า มากินนำกัน มีดอกแคกินแกล้ม ดอกแคแดง ปลูกเองอยู่บ้าน กับผักแคคืน แล้วก็ผักแคปอ ส่ำนี้ก็แซ่บแล้ว กินพอมันเป็นยาระบาย เลือดลมดีประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ